มัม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 ค่ะลูก อร่อยไหมลูก อืมหมดแล้วอ่ะ ของกินหนู อืมฟักทองถูกใจครับวันนี้ อืม อร่อย น้องปิ้นขา น้องปิ้นขา น้องปิ้นกินน้ำลูก มัมมัมมัมลูก มัมน้ำลูก อ่ะ ไหนอ่ะ มือข้างไหนน้องจับหูลูก โอ้ น้องจับหูก่อนลูก น้องจับหูเองลูก แม่ไม่จับให้นะ อืม เก่งเนอะ อ่า นะลูก อ่ะอ่ะอ่ะ มัมมัมมัมค่ะลูก มัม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 ค่ะ นะคะ โอ้ยห่วงรอด้วย ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะมัมมัมลูก ล้างปากหน่อยเร็วค่ะ อืม อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ ไหวไหมลูก อ่ะแก้วน้ำไหวไหม อ่ะ เนี่ย ห่วงรอ จ้าลูก อ่ะอ่ะน้องกินน้ำก่อนนะคะลูก อ่า เอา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  เอาอีกไหม เอาอีกนะคะ ไหน